สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมาก่อนที่ทำคอนเทนต์นะคะ หนูมาอยู่โรงพยาบาล หนูไม่ได้ทำคอนเทนต์ก็เลยมาทำคอนเทนต์ที่โรงพยาบาลค่ะ งั้นแล้วหนูได้เจาะเต่าด้วยไม่เจ็บเลย เอฟ ซี เอฟ ซี น่าจะไม่รู้แต่หนูพูดความจริงนะคะ
ฮะเป็นไรคะถึงป่วยอ่ะ
อืม อืม เพราะว่าเพื่อนเพื่อนชื่อกุ๊กกูมาไอหนูก็หนู เพื่อนชื่อกุ๊กกูหนูไปคุยกับกุ๊กกูแล้วกุ๊กกูก็ไอใส่หนูหนูบอกอิ่วแล้ว แล้ว หนูบอกอิ่วแล้ว แล้วหนูก็ปิดปากไม่ได้ปิดจมูกหนูลืมแล้วก็เชื้อโรคมันเข้าไปในจมูกหนูทำให้หนูเป็นไข้ค่ะ
อ๋อเพื่อนชื่ออะไรนะคะ
กุ๊กกู
เหรอคะเออแล้วงั้นบอก เอฟ ซี ซิว่า จะต้องป้องกันเชื้อโรคยังไง
ในการใส่แมส
บอกสิบอก เอฟ ซี ทุกคน
เอฟ ซี เอฟ ซี บอกเลยนะว่า ทำยังไงก็คือใส่ใส่แมส แล้วก็แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ใส่แอลกอฮอล์
ล้างแอลกอฮอล์ที่มือทุกครั้ง
ใช่
อ่า
ล้างมือใส่แอลกอฮอล์
จ้า จ้า
ใส่แมส
โอเค จ้าจ้า โอเค
บ๊ายบาย เจอกันทีมหน้านะ